สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ
บ่เออเล่า ภาษาลาว
มื้อนี้
อันพ่อแต้มมาเหมือนกัน
ทางช่องเฮาได้เดินทางมาถึงบ้านแม่น้อยฝันแม่นนะครับ
พ่อของพ่อแต้ม อันเพิ่นว่าแม่น้อยว่าซั่น
เพื่อมาตามแนวทางตัวเลขนะครับ
ว่านั่นกันแล้วเนาะ
เพราะว่าแม่ว่า
พ่อแต้มงวดนี้เนาะ
นกนั้นมาบอกแล้วเด้อว่าซั่นนี่แม่ว่าครับนกมาบอกแล้วตัวดีว่าซั่นครับ
อันเลขสามเลขก็มาถามเลยว่าอันอีพ่อข่อยนะ
แล้วก็มาตามแนวทางเลขความฝันนำคุณแม่เฮานะครับ
ลาง
อาจสิเป็นจังไดก็ เชิญแฟน FC เฮาไปติดตามนำกันเลยครับ
บ่คือความฝันพ่อยายน้อยสิบ่บอกว่าศูนย์ที่ยายน้อยก็มาศูนย์อยู่แล้วเลขมาเพิ่นนี่ ว่ายายน้อยเด้
สวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า FC ทุกคนจ้า
ครับ
จ้ะ
พ้อกันอีกแล้วเนาะบ่เบื่อหน้ายายน้อยบ่เนาะ
ครับ
เฮ้ย
บ่เบื่อบ่เบื่อครับบ่เบื่อ
บ่เบื่อค่ะมีแต่ผู้ใดก็อยากเห็น
บ่
ผู้ใดก็คิดฮอดอีแม่
จ้าขอบคุณหลายๆที่คิดฮอดยายน้อย
ได้ฟังแต่เสียงก็ดีใจพะนะ
ว่าโอ้ยขอบคุณมากค่ะสำหรับผู้ใดที่ว่าได้ยินแต่เสียงยายน้อยก็ดีใจ
FC ก็ได้ ครับ
มักหลายเพิ่นว่ามักหลายว่าซั่น
ยายน้อยก็ขอบคุณ หลายๆที่ เบิ่งคลิปยายน้อยสมหวังแน่บ่สมหวังแน่เนาะ FC เนาะ
ค่ะก็ธรรมดาเนาะแม่เนาะเป็นแนวทาง
ธรรมดาเนาะเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ค่ะ เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางการ งวดมันใดมันเข้าก็ สมหวังดีใจนำ
เป็นธรรมดาของการเสี่ยงโชคเนาะแม่
ธรรมดาละเฮาเนาะการเสี่ยงโชคความฝันเนาะ
ค่ะ
แม่ตาคุยเสร็จแล้วบ้านหนูไป ตรงนั้นแล้วด้วย
ค่ะ เป็นไดแม่นกมาหาเหรอบ่แม่
มาแล้ว มาแล้วมื้อนั้นเว้ากับสบา
อืม
มันบ่ทันได้มาเพิ่นบ่ทันได้มาแม่นบ่บัดนี้เพิ่นมาหลังมื้อนั้นบ่มามื้อรุ่นเพิ่นก็มาเลย
จ้ะ โอ้มือรุ่นมาเลยหลังหนูมาน่ะอืม
มื้อรุ่นมาเลย
อืม
หลังสบามาแล้วมื้อนั้นเฮาว่าบ่ทันได้มาบ่มื้อรุ่นเพิ่นก็มา
ค่ะ
อืม
จ้ะแม่
มาเพิ่นก็มา นางเว้าอยู่กับเสี่ยวผู้นั้นล่ะ
อืมว่าสิเสี่ยวผู้ที่ว่ามาหาแม่น่ะบ่แม่อืม
ผู้หญิงผู้นั้นเออ อันล่ะ เพิ่นว่าเอ้าเฒ่าๆว่าซั่นเสียงนกมาแล้วตัวเสียงนกมานี่เพิ่นฮ้องมาซื่อนี่ว่าพอดียายน้อยว่าอยู่ไสอย่าปากอย่าปากยายน้อยก็ตั้งใจฟังเนาะ
ค่ะ
ยายน้อยก็ตั้งใจฟังมันฮ้องว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
FC 771เพิ่นว่า
อื
อืม
ม
อ้อ
771เพิ่นว่า
อืม นกฮ้อง
อ๋อ
เลขคือสิมีแต่เป่าแท้ของยายน้อยอีพ่อสิให้ออกเป่าอีหลีบ่เลข
จังว่าแม่
อืม
เนาะ
มันสิได้เป่าอีหลีบ่
แต่ว่ายาย 771นั่นล่ะ
771 โอ
เลขนกน่ะนะ
้ ครับ
จ้ะ
เฮาก็ซื้อ
สำหรับเลขนก
77 71 17เท่านั้น
ครับ
แต่ว่าไปเล่นล่างซะ
โอ
เลขคันบ่เข้ารางวัลที่หนึ่งงวดนี้มันอาจจะเป็นสามตัวหน้า
เป็น้ลางบ่แม่
ครับ
อืม
สามตัวหลังก็ได้เด้เลขยายน้อย
คือว่าหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะถ้า 02อย่าลืมเด้อ
ครับ
FC เอ้ยอย่า
02นี่อย่าลืมเป็นเด็ดขาดเนาะแม่เนาะ
ห้ามลืมเป็นเด็ดขาดซื้อห้อยซื้อแขนไว้เพิ่นว่ามันเป็น
อืม
อืม
เงินเด้อตัวนี้เพิ่นว่า
อืมตัวนี้เป็นเงิน้
โอ เอาๆๆ
อื ม
ตัวใดก็เป็นเงินคือเก่าล่ะพ่อเอ้ยคันออกมาดอกเว้ากันกับเพิ่นนะ
แม่นอยู่แม่
อย่าให้หลายตัวเด้อพ่อเอ้ยซั่นดอกแต่ว่านกนั่นโอ้บ่ฮ้อง
บ่หลายโตดอกแม่
งาม771เพิ่นว่าเด้ตัวเดียว
มาจักโตแม่ มาตัวเดียวตัวเทิกบ่แม่
อืม
อันตัวนี้ตัวน้อยนี่หางยาวสิเป็นตัวแม่เดะเพิ่นว่าตัวเถิกสิหางบ่ยาวเดะนกพวกนี้เพิ่น
อืม
อื
ว่า
อ๋อ
ม
เขาเจ้าเอิ้นนกอัน นกอีเฟียงอยู่ทุ่งนานั่นแหมแต่ว่ามันบินเข้ามาในบ้าน
อืม
คนทั้งหลายว่าจั่งซี้ล่ะ FC เขาเจ้าว่านกอันนี้มันเว้าบ่ได้ดอกแต่ว่ายายน้อยมันฮ้องยามใดเลขออกยามนั้นเดะ
อืมก็แปลกเดะ ครับ
จ้ะ
แล้วบัดนี้นกอันนี้ก็บ่เข้าบ้าน
แม่น
ครับก็แปลกคือนกจิบเฟียงนี่มันสิอยู่ตามทุ่งตามท่านอนนำ
บ่ได้ตัวใหญ่เดะส่ำโป้มือใหญ่กว่าโป้มือกบใหญ่กว่าโปรตีนหน่อยหนึ่งนี่ใหญ่กว่าโป้มือเจ้านี่
อืม ครับโอ
อืม
บ่ได้ตัวให้ญ่เดะนกนี่ตัวสีเขียวงามเลย
แล้วแม่นั่งเล่นอยู่นี่บ่แม่อยู่โต๊ะนี่บ่ได้ยินเสียง
อันตอนแรกพากันสินั่งชงกาแฟอยู่แม่นบ่กับ
อ๋อ
ครับ
เสี่ยวอยู่หลังบ้าน
จ้ะแม่
บัดเสี่ยวย่างมานำก้นว่าข้อยเห็นบินแวบมาข้อยเลยข้อยย่างเร็วกว่าเลาหั้นนะ
อืม
จ้ะ
ครับ
บัดเลาเสี่ยวนั่นเลยว่าเฒ่าๆกลับคืนมากลับคืนมานกมาแล้วว่าซั่น
อืม
ยายน้อยเลยกลับคืนไปนั่งฟังยายน้อยเลยบอกเสี่ยวว่าไปเจ้าย่างไปก่อนข้อยโลดข้อยฟังก่อนว่าซั่นว่า
อื
โอ้แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ได้ยินนำแม่นบ่
ม
อันเพิ่นมานั่งท่าอยู่พี่
เออแม่ยืนฟังผู้เดียวอุ๊
เพิ่นมานั่งท่าอยู่โต๊ะเพราะว่าก็พากันกินกาแฟนะ
ครับ
มันบ่กัดดอกลูก
มือนก
บ่ บัดนี้อั่น ก็เลยว่าอั่นข้อยเดี๋ยวข้อยนั่งฟังนกเว้าก่อนว่าซั่นยายน้อยว่า FC บัดยายน้อยนั่งอยู่ละเมอคนกาแฟก็เลยเซา
จ้ะแม่
ครับ
นี่ฮ้องเสียงแบบนี้ล่ะนี่นี่ แต่ว่า
อืม
อืม
บ่เสียงใหญ่จั่งซี้สิเสียงน้อยๆแต่ว่ารู้
จ้ะ
นี่สิเสียงจั่งซี้ล่ะ
ครับ ครับ
จ้ะ
อัน7 7 1นั่นว่า
ฟังเอาเด้อครับ
อืม
FC เราฟังจากแม่น้อยเลยครับฟังจากปากแม่น้อยเลยครับ
อืม เอ
อาครับ
ยายน้อยเลยว่าเอ้าพ่อว่าซั่นคันแม่นมาอีหลีฮ้องอีกเบิ่งกันนะพ่อว่าซั่นมันก็ฮ้องสองบาด
จ้ะ
ฮ้องเต้นไปเต้นมา7
อ๋อ
7 1ว่า
อืม
ส่ายหัวเบิ่ง7 7 1เออ
จ้ะ
ไปเลย
อ๋
ไปเลยฮ้องบ่แล้วก็ไปเลย
ไปเลยไปทางพี้
อครับ
เพิ่นเคยมา
อืม
ครับ
ปองนี่เพิ่นก็ไปปองนี่ล่ะซะว่า
ไปปองนี้เลยเออ
ออกปองนี่เลย ว่าดอลลาร์นะว่าตอนลาวขนชิงลุกเนาะดอลลาร์ว่าเนาะ
ครับ
อืมเพิ่นเคย
อ๋อ
อัน
มาเห็นแล้วแม่นบ่แม่
เพิ่นเห็นเที่ยเดียวมื้อเลี้ยงมื้อจุดธูปนั่น
อ๋อมื้อเลี้ยงจุดธูปเพิ่นมาอยู่
อัน ในความฝันนั่นว่าจั่งซี้เนาะ FC สิทวนให้ฟังในความฝันคือมื้ออื่นเช้านี่แม่นบ่
จ้ะ
ครับ
มื้ออื่นเช้านั่น สิหาเดี๋ยวนี้หาของเตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
เตรียมไว้แล้วสิเฮ็ดนั่นยามมื้อแลงนี่ยามมื้อแลงคือมื้อคืนนี่
ครับ
จ้ะ
ครับ
มื้อแลงนี่จุสิสวดมนต์ตั้งแต่2ทุ่มฮอด4ทุ่มบางเที่ยก็5ทุ่มแล้วแต่หลานเงียบจั่งซี้หลานนอนก็สิ
จ้ะ
สวดมนต์จั่งซี้นะ
จ้ะแม่
ครับอ๋อ
บัดนี้ นอนนอนไปนอนไป พอเคลิ้มๆก็ฝันฝันเลยฝันว่า พ่อว่าซั้น เลขงวดนี้เนาะบอกให้เพิ่นฟังกันเนาะ
จ้ะ
เลขงวดนี้เป็นจั่งใดว่าซั่นอีหลาอย่าถามพ่อพ่อจังว่าพ่อสิมาหานี่ล่ะว่าซั่น
อืม
อย่าเพิ่งบอกเพิ่นเด้อแต่พ่อสิบอกซะเกินเพิ่นว่าเลข
อืม
อืม
งวดนี้พ่อบอกเด้อมันสิเป่าเพิ่นว่า
อืม
บอกตัวใดล่ะพ่อเอ้าพ่อสิบอกสามซะเกินนะแต่ว่าในความจริงน่ะเพิ่นบอกข้อยเบิดแล้วแต่ว่าข้อยบอกพวกเจ้าซะ
อืม
บ่าวเฒ่ามาข้อยก็บ่ให้พหัสมาข้อยก็บ่ให้แม่แดงมาข้อยก็บ่ให้จนกว่าข้อยจุดธูปแล้วข้อยจังบอกเพิ่น
อืม อื
อืม
ม
บัดข้อยเลยว่าสิเพิ่น
ครับครับครับ
ให้เพิ่นซะซั่นว่าซั่นเพิ่นท่าหลายคนแล้วว่าซั่น
จ้ะ
ครับ
เขาเจ้าท่าหลายว่าจั่งซี้
เพราะว่าหนูก็มาหลังเลขออกได้มื้อหนึ่งหนูมาหาแม่น่ะ
แม่นเพิ่นรู้จักแล้วว่ามีคนท่า
จ้ะ
มีคนท่าคนรอให้เพิ่นโลดเพิ่นว่า
ครับ โอ
อืม
้
นั่นล่ะให้เพิ่นซะว่าซั่น โอเคอาบเลยบัดนี้อั่น ก็เลยว่าอั่นมีคนแต่คนท่าคนรอให้เพิ่นซะ
ครับ
จ้ะ
บัดตัวใดล่ะว่าซั่น
<coughs> อืม
บัดนั้นคือยามมื้อเช้าเพิ่นบอกกลางคืนนี่ล่ะยามมื้อเช้ามาก็เลยได้บอกหั้นล่ะซะว่า
อ
อืม
พอดีจุดืธูปขึ้นพิธีก็เลยได้บอก
ม
จ้ะ
เอ้าพ่อสิบอกเด้อว่าซั่นกลางคืนมา334เด้อเพิ่นว่า
อืม
อืม
ก็ซื้อ3443เลขปอน33กับ88เพิ่นว่า
อืม
จนก็ยามมื้อเช้ามาแม่นบ่มาเฮ็ดพิธี
ครับ
จุดธูปยังบ่รู้จักเดะเลขธูป088 880ยังบ่รู้จักเดะ
ที่แม่เอามาให้เบิ่งมื้อนั้นเนาะ ครับ FC เฮาก็สิเห็นอยู่ดอกครับมื้อนั้นเลขธูปเนาะ
บ่รู้จักมันควนหอมๆอยู่
ค่ะ
อันบัดนี้ดอลลาร์มาเนาะดอลลาร์ก็อยากเบิ่งว่าดอลลาร์แล้วว่า จะค่อยเว้าก่อนว่าพ่อเอ้ย คันอัน ในความฝันนี่มันบ่ชัดนี่พ่อก็มาบอกแหน่เด้อพ่อบินมาหาอีกแหน่มาดอลลาร์เป็นผู้เห็นซะ
ครับโอ
อืม
ดอลลาร์ว่าบินปิ้วกายหน้าดอลลาร์ดอลลาร์ยังบ่คิดว่าเป็นนกนี่มันโตน้อย
้ ครับ ครับ
อืมน้อยแรงเนาะแม่เนาะ
ดอลลาร์ว่าอันข้อยว่าอยู่ไสนั่นนี่แม่มาแล้วบัดยายน้อยเหลียวเบิ่งเต้นเต้นไปเต้นมาเต้นไปเต้นมาซื่อๆบ่ฮ้อง
ค่ะ
ครับ
บ่ฮ้องแหม
บ่ฮ้องเนาะแม่เนาะ
บ่ฮ้องเต้นกลับไปกลับมาให้ดอลลาร์เห็นดอลลาร์โอ๊ยคนหัวลุกดอลลาร์ว่า
อื
อืม
อยากเห็นผู้ละมาให้เห็นอีหลีว่าซั่นดอลลาร์ว่า
ม
อืม
ครับครับ
ดอลลาร์ว่าโอ๊ยเป็นบุญตาแล้วเด้อเห็นหลานอีพ่อเอ้ยว่าซั่น
อืม
เลขเขาเด้อวันนี้ก็เต้นติ๊ดติ๊ดติ๊ดไปออดหลอดบ่ฮ้องเลย
ครับ
จ้ะ
ให้เห็นส่ำนั้นล่ะ
นกอันนี้เพิ่นสิใช้ชีวิตอยู่ทุ่งอยู่ท่าเนาะแม่ตามเราเห็นมาเนาะ
อืม อืมๆ
เพิ่นสิบ่เข้าบ้านเด้อครับ
อืม
FC นกอันนี้เพิ่นสิใช้ชีวิตแต่นำทุ่งนำตา
อืม
แต่เพิ่นเข้าบ้านก็ถือว่าแปลกนั่นล่ะถือว่าเป็นเรื่องแปลกเลยนกอันนี้
แม่น แต่ว่าเขาเจ้าก็เว้ากันกับข้อยอยู่ว่าข้อยเว้า
ครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีล่ะไป
เขาเจ้าว่าจั่งซี้ล่ะสิว่า นกตัวนี้แม่นนกอิหยังแม่นอยู่บ่นกจิบเฟียงบ่เป็นบ่เป็นก็ช่างเพิ่นบอกเลขข้อยหลายแล้ว
จ้ะแม่
ซั้นดอกข้อยว่า
อืม ครับ
บอกบ่เป็นก็ช่างข้อยว่าฮ้องสิสำเนียงคือบางหนึ่งเสียงแหลมๆจั่งซั้นล่ะแต่ว่า
ครับ
จ้ะ
บ่เสียงดังปานนั้น
อืม
อ๋อยังบ่ดังปานนั้นเนาะ
อันนี้มันเสียงดังแรง
ฮ้องบอกว่า771ติแม่
ครับ
เอาพี่น้อง
บัดยายน้อยฟันเป็นลางเด้อ
ฟันล่างแม่นบ่แม่
ฟันลางเลย71นี่
71ฟันล่าง
34นี่เป็นบนวิ่ง3ไปเลยบนงวดนี้
34บนเนาะ เบิ่งใหม่กันนะเดี๋ยวให้เบิ่งใหม่ บน 34 เลยเนาะ
แต่ซื้อเลขแล้วก็มานอนก็ฝันดีอยู่
เป็นกันเลยครับ
อันฝันว่าอันเขาเอาเสื้อผ้ามาขายให้ พอไม่ขายยายหน่อยที่ยายหน่อยไปตลาดนัด
ครับ
แล้วเขาว่าเบิด เบิด เบิด เบิดนี่ เจ้าซื้อบ่ ว่าซั่น
71 หรือ 17 ก็แม่มัก
71
มัก
771 ยายหน่อยมัก 71 แล้ว มื้อนี้พ่อนั่นก็มาหาตัวพ่อแต้ม
บ่
พ่อแต้มก็มา
โอ้ จ้ะ ครับ
มื้อนี้พวกยูทูบมาหลายอยู่
จ้ะแม่
มื้อวานนี่ก็มาฮอดบ้านโนน
มื้อวานก็มาดิแม่
เด้
บ้านนี้
เออ บ่แม่นมื้อวาน มื้อก่อนก็มา
เด้
จ้ะ เห็นบ่
ลูกสาวชวนมา พ่อแม่ ผมก็เลยว่า อั่น ยันแม่ยากแลงยากง่ายเนาะ มันช่วงค่ำ
แม่นอยู่
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC เฮาครับ นี่แหละครับ เลขนกฮ้อง นกฮ้องนะครับ 771 ว่าซั่นแม่น้อย เฮาบอกชัดเจนเลยนะครับเด้อ
บน 34 นะคะ เน้น 34 ล่างเน้น 71 นะคะเนาะ แคปหน้าจอนะคะเด้อ เป็นแนวทางนะคะ
ครับ จับฉลากกินแบ่ง งวดวันที่ 16 นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับเด้อ มีเวลาอีกอยู่ 4-5 มื้อเด้อ FC เฮาหาจับสลากกินแบ่งไว้เด้อ
มันเข้าโทรศัพท์
เอาค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณ ขอบคุณที่แม่เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับเนาะแม่เนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้าสวัสดี
ครับ ขอบคุณครับ
FC โชคดีทุกคนเด้อจ้า
จ้า ให้มันมาเนาะแม่เนาะ
จ้า มันมา
แม่
ครับ เป็นจั่งใดเนาะ FC เฮาครับ มื้อนี้แม่น้อยเฮาได้พูดกับ FC เฮาอย่างชัดเจนเนาะครับ บ่ว่าสิเป็นเลขนกฮ้องบอกนะครับ นกฮ้องบอกก็คือ 771 นะครับ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นเลขความฝันนะครับ ก็ถือว่า FC เฮาคือสิแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะ ถือว่าชัดเจนเลยครับมื้อนี้ ถือว่าชัดเจนเป็นอย่างสูงเลยครับ ให้โชคให้หมานนะครับเด้อ แฟนเฮาทาง FC ช่องวิไลให้โชคนะครับ ซอยกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ทางช่องเฮา เพื่อสิหาคลิปดีๆมาฝากตอนพี่น้องเฮา
ตัวนี้ตัวยามมื้อแลงนะ
ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ สวัสดีครับ